เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน วันพระสำคัญไฉน วันพระหรือวันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ หมายถึง วันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่าวันธรรมสวนะ อันได้แก่ วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะ หมายถึงการฟังธรรม โดยวันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละสี่วัน อันได้แก่ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ หรือที่เรียกว่าวันเพ็ญ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด เดือนขาดในที่นี้ หมายถึงเดือนทางจันทรคติที่มี ยี่สิบเก้า วัน โดยวันสิ้นเดือนจะตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำ หรือเดือนอ้าย เดือนสาม เดือนห้า เดือนเจ็ด เดือนเก้า และเดือนสิบเอ็ด ก็จะถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันพระ วันพระนั้นเดิมเป็นธรรมเนียมของปริพาชก อัญญดิรถี หรือก็คือพวกนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ที่จะประชุมกันแสดงธรรมทุกๆวันแปดค่ำ สิบห้าค่ำ ซึ่งในสมัยต้นพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังคงไม่ได้ทรงวางระเบียบในเรื่องนี้ไว้ ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบทูลพระราชดำริของพระองค์ว่า นักบวชศาสนาอื่นมีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนในศาสนาของเขา แต่ว่าพุทธศาสนายังไม่มี พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้มีการประชุมพระสงฆ์ในวันแปดค่ำ สิบห้าค่ำ และอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวันดังกล่าว โดยตามพระไตรปิฎกเรียกวันพระว่า วันอุโบสถ ก็คือวันแปดค่ำ หรือวันลงอุโบสถ คือวันสิบสี่หรือสิบห้าค่ำ แล้วแต่กรณี หลังจากนั้น พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะสืบมา โดยจะเป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนจะไปประชุมกันฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ที่วัดในประเทศไทย ปรากฏหลักฐานว่าได้มีประเพณีวันพระมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วันพระในปัจจุบัน คงเหลือธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แต่เฉพาะประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาท ได้แก่ ศรีลังกา พม่า ไทย ลาว และกัมพูชา ในอดีตประเทศเหล่านี้ถือวันพระเป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชนเถรวาทนั้นถือว่า วันนี้เป็นวันสำคัญที่จะถือโอกาสไปวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และฟังธรรมเทศนา สำหรับผู้ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนาอาจถือศีลแปดหรืออุโบสถศีลในวันพระด้วย นอกจากนี้ ชาวพุทธยังถือว่าวันพระไม่ควรทำบาปใดๆโดยเชื่อกันว่าการทำบาปหรือไม่ถือศีลห้าในวันพระถือเป็นการทำบาปมากกว่าในวันอื่น ในประเทศไทยหลังจากวันพระได้ถูกยกเลิกไม่ให้เป็นวันหยุดราชการ ทำให้วันพระที่กำหนดวันตามปฏิทินจันทรคติส่วนใหญ่ไม่สอดคล้องกับปฏิทินที่ใช้กันอยู่ทั่วไป เช่น วันพระไม่ตรงกับวันทำงานปกติ ซึ่งคือหนึ่งในสาเหตุสำคัญในปัจจุบันนี้ ที่ทำให้พุทธศาสนิกชนในประเทศไทย ห่างจากการเข้าวัดเพื่อทำบุญในวันพระ นอกจากนี้ ในประเทศไทย ยังมีคำเรียกวันก่อนวันพระหนึ่งวันว่าวันโกน เพราะปกติ ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำ ก่อนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ในประเทศไทยที่จะโกนผมในวันนี้ วันพระมีความเป็นมาและสำคัญอย่างไร ในวันพระตลอดเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างขึ้นสิบห้าค่ำ หนึ่งเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้น ในวันนี้ ถ้ามนุษย์ทำความดี ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขต ก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไปให้อากาศเทวา เพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วก็รวบรวมไปให้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ ท้าวสักกะเทวราชก็จะทำการประชุมคณะกรรมการ เพื่อรายงานในวันโกนหรือก่อนวันพระหนึ่งวัน วาระการประชุมมีสองวาระ ก็คือ หนึ่ง เรื่องราวของดาวดึงส์ สอง เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน เทวดาบางเหล่า ดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญ ผลแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่า จึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรต หรืออสุรกายก็มี ตามกำลังของบาป บ้างก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เพราะฉะนั้น ท้าวสักกะเทวราช ท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุฬามณี เทวดาบางเหล่าด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญ ด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพยสมบัติมาก มีกามอันเป็นทิพย์ที่ประณีต แต่ไม่มัวหมอง หมั่นเพิ่มเติมกุศลกรรมอยู่เสมอ ด้วยการไปนมัสการพระจุฬามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญ หมดสิ้นอายุขัยจุติจากในภพนั้นแล้ว จะกลับมาอุบัติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดในสวรรค์ที่สูงขึ้นไปตามกำลังบุญ ดาวดึงส์คือสวรรค์ชั้นที่สอง เทวดาในดาวดึงส์ภูมินี้มีสองพวก คือ ภุมมัทธเทวดา อาศัยพื้นดินอยู่ และอากาสัตถเทวดา มีวิมานลอยอยู่ในอากาศ เป็นที่อยู่มีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือ ปุณฑริกะ มีต้นปาริฉัตรที่ใหญ่โตมาก ใต้ร่มปาริฉัตรก็มีแท่นปันธุกรรมพลศิลาอาสน์ แท่นนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปเทศนาโปรดพระพุทธมารดา ก็ทรงใช้เป็นที่ประทับ แสดงพระธรรมเทศนา มีศาลาสุธรรมมา เป็นที่ประชุมฟังธรรม มีเจดีย์แก้วมรกต ชื่อว่าพระจุฬามณี บรรจุพระเขี้ยวแก้ว ข้างขวา กับบรรจุพระเกศาที่ทรงตัดออกเมื่อครั้งเสด็จออกผนวด อีกส่วนหนึ่งคือ สวนมหาวัน มีสระชื่อสุนันทา สวนนี้เป็นที่ประทับสำราญพระอริยบทของท้าวสักกะเทวราช ตามปกติจะมีพรหมชื่อสนังกุมาระ เป็นผู้เสด็จลงมาแสดงธรรม แต่ในบางโอกาส ท้าวสักกะเทวราช หรือเทวดาองค์อื่นที่ทรงความรู้ในธรรมดีก็จะเป็นผู้แสดง เทวดาตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์นี้ ขึ้นไปปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะกำเนิดอย่างเดียวเท่านั้น เทวดาชั้นเดียวกัน ย่อมเห็นซึ่งกันและกันได้ และเห็นผู้ที่อยู่ชั้นต่ำกว่าตนได้ด้วย แต่ไม่สามารถจะเห็นผู้ที่อยู่สูงชั้นกว่าตนได้ ท้าวสักกะเทวราช หรือท้าวโกสีอมรินทร์ซึ่งเรียกกันสั้นๆว่าพระอินทร์นี้ อยู่ในชั้นดาวดึงส์แต่เป็นผู้ปกครองเทพยดาทั้งในชั้นดาวดึงส์และชั้นจาตุมหาราชิกา บางทีก็เรียกว่าท้าวสหัสนัย คือท้าวพันตาเพราะจักขุดีมากเห็นได้ชัดเจน และเห็นได้ไกลมากเท่ากับดวงตาหนึ่งพันดวง พระอินทร์องค์ปัจจุบันนี้ สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว เมื่อจุติจากเทวโลก ก็จะมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในโลกมนุษย์ และจะได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคามี จุติจากมนุษยโลกแล้ว ก็จะไปบังเกิดในชั้นดาวดึงส์อีก คราวนี้ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี จุติทีนี้ก็จะไปบังเกิดในชั้นสุทธาวาสตั้งแต่ชั้นอวิหาเป็นต้นไปตามลำดับ จนถึงชั้นอกนิฏฐาและสำเร็จเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานในชั้นนั้น สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดา ไม่ประมาทให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จ เวลาค่ำของโลกมนุษย์ ท้าวสักกะจะประกาศให้แก่เทวดาที่มาประชุมที่สุธรรมเทวสภาว่า ในช่วงเวลาในวันที่ผ่านมานี้ก็คือวันพระ หมู่มนุษย์ทำบุญ บางพวกก็ดูแลบิดามารดา บางพวกก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงไร หรือทำกุศลกรรมอะไรต่างๆเป็นต้น คือจะประกาศในช่วงพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์ และจะประกาศถึงหมู่มนุษย์ว่า พวกไหนที่ทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อย เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมู่เทวดาว่า สวรรค์คงจะว่างนรกก็คงจะแน่น หากช่วงใดที่มนุษย์ที่ทำบุญมีจำนวนมาก เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแพรวพราวทีเดียว เทวดาจะปรารภว่า ในอนาคต สวรรค์คงจะเนืองแน่น นรกคงจะว่างแน่นอนเลย ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำคือวันพักในยมโลก แต่ในมหานรกไม่ได้พัก อุสธานรกก็ไม่ได้พักเช่นกัน ในคืนเดือนเพ็ญ เจ้าหน้าที่ยมโลก ก็จะหยุดทันทรมานสัตว์นรก จะยืนดูเฉยๆ เจ้าหน้าที่บางพวกที่ครบกะก็จะกลับไปพักที่จตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีผลัดใหม่เข้ามา พวกที่ยังไม่หมดกะก็จะยืนดูยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่บนพื้น บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะไม่ลุกไหม้ แต่น้ำในหม้อก็ยังคงร้อนอยู่แต่ลดลงมานิดหน่อยเหมือนไฟในเตาโลกมนุษย์ ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับเดือดพล่าน บางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อได้ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้วต้นงิ้วนี้จะไม่มีในมหานรกจะมีแต่ในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระ หนามงิ้วจะหดกลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่บนพื้น บางพวกก็ร้องครวญครางขอความเห็นใจ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็กอีกาปากเหล็กก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรมจากการที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าไหร่ก็จะทำการปลอบสัตว์นรกเช่น พูดว่าอดทนหน่อยนะ แต่พอเลยวันพระไป ก็จะเริ่มทันทรมานกันต่อไปตามปกติ ถ้าโชคดี ญาติที่อยู่บนเมืองมนุษย์จะอุทิศบุญกุศลมาให้ก็จะพ้นกรรมได้เร็วขึ้น ทีนี้ เรามาดูในส่วนของผู้พิพากษา คือพญายมราช พอถึงวันพระใหญ่หรือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกะก็จะไปพักที่จตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีพญายมราชชุดใหม่มาเปลี่ยนรับหน้าที่แทน พวกที่ยังไม่หมดกะก็จะมีโอกาสได้พัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตน พอพ้นวันพระแรมหนึ่งค่ำถ้าสัตว์นรกหมดกรรม ก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้ง เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังบุญ